Good on my own, let's get it. Mm. Sip, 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 sip. Yeah, you wanna lit, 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 lit. Put that shit in a with that trigger stuck. ยิงไปมักจะหมดคลิปหมด Yeah, yeah, clip that shit. Life somewhere I'ma need that flick. One day you gonna need this shit, cause I'ma be in your greatest hits. Bitch say, ay, uh, don't wanna smoke, you gon' regret this.
สวัสดีครับผมเสือ ที จี Tiger นะครับ
My fit clean, go drip, drip. This shit lean, go sip, sip.
รู้สึกยินดีมากครับที่ได้โอกาสนี้ครับเพราะว่า Guitar Mag ก็อยู่กันมานานแล้วเห็นนิตยสาร Guitar Mag มาตั้งแต่เด็กแล้วครับมาถึงจุดนี้ได้ขึ้นหน้าปก Guitar Mag ผมรู้สึกว่าโอ้โหภูมิใจในตัวเองมากที่มาถึงจุดนี้แล้วก็ต้องขอขอบคุณ Guitar Mag อย่างยิ่งเลยครับที่ให้โอกาสผมมาร่วมงานกับ Guitar Mag ครับ
เสร็จแล้วขับกลับใน McLaren อ่ะยังไม่สีเลงพี่ไม่เคยเต้นนะ
ผมเป็นคนฟังเพลงหลายแนวอยู่แล้วครับตั้งแต่เด็กเลยเริ่มฟังแนวร็อกก่อนนะครับพ่อชอบฟัง Beatles มากตอนไปอยู่อังกฤษอ่ะพ่อก็พาไปฟัง Beatles ไป Abbey Road อะไรแบบนี้ครับได้ซึมซับดนตรีแนวร็อกแนว rock and roll แนวแบบยุค เก้าสิบ นะครับผมก็ชอบนะชอบร็อกนะครับพอได้มาฟังหลายๆแนวแนวอื่นบ้างแนวป๊อปบ้างเสร็จแล้วเขามาฟังแนวแรปแนวแรปผมเริ่มมาฟังน่าจะช่วงแบบ Snoop Dogg Eminem อะไรพวกนี้ครับพ่อซื้อ ซี ดีอัลบั้มของ Eminem มาให้ฟังแล้วผมก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเท่มากมัน real มากเขาเล่าเรื่องชีวิตเขาจริงๆเลยแล้วมันมีความเท่ความ cool ความเป็นตัวเองมากของแรปอะแล้วผมก็ชอบมากแล้วผมคิดว่าเอ้ยอยากมาลองเขียนเองก็ลองพิมพ์ดูมั่วๆเล่นๆไปนะครับเฮ้ยเราเราชอบแบบนี้จริงๆก็เลยตัดสินใจมาลองทำเพลงตัวเองบ้างอะไรแบบนี้ครับใช่ใช่ครับเพราะสมัยก่อนอะซีดีมันมันเป็นอะไรที่เราต้องมีครับถ้าอยากฟังเพลงใช่มันไม่มีสตรีมมิ่งพ่อก็ชอบซื้อซีดีที่บ้านมีโหมีคอลเลกชันซีดีเยอะเลยมีหลายแนวมากหลายวงหลายแนวมาก ก็ก็ได้มาเลือกฟังจนกระทั่งได้ฟัง Eminem อ่ะผมผมรู้สึกว่าเออแนวเนี้ยติดใจใช่ใช่ครับใช่ครับ lyrics มันแบบมันสำคัญมากในในการแรปครับเนื้อเพลงแล้วก็ flow ของการแรปอ่ะมันแยกเป็นอะไรก็ได้มันมันจะเป็น flow flow ของเราเองอ่ะที่เราแต่งมาเองอ่ะเป็นเป็นเมโลดี้ของเรามันก็มันก็คล้ายๆเมโลดี้เพลงอะครับแต่ว่าเป็นอะไรที่เราแบบคิดขึ้นมาเองเลย Kanye West ครับ Kanye West นี่คือแบบเป็นแรปเปอร์ที่ผมอินสุดๆเลยอินแบบกระทั่งต้องต้องฟังทุกอัลบั้มของเขาอะเพลงเขามันมีพลังมากมันมีอะไรเป็นของตัวเองมากแล้วมันเป็นแรปที่มันแบบ timeless มากอันนี้คือคนหลักเลยที่ผมฟังอะตอนแรกผมใช้ชื่อว่า Tiger อย่างเดียวเลยครับตอนปล่อยเพลงอ่าเพลงแรกๆคือใช้ชื่อว่า Tiger อย่างเดียวผมคิดว่า Tiger อย่างเดียวมัน search ยาก
Search ยาก
เพราะมันเป็นชื่อที่แบบเออมัน Tiger มันเสือมัน search แล้วมัน search ยากมันขึ้นยากผมก็เลยคิดว่าเออเอา ที จี ขึ้นมาดีกว่า ที จี คือแบบเป็นชื่อที่เพื่อนบางคนผมเรียกผมแบบนี้อยู่แล้ว ที จี พอกออะไรแบบเนี้ย ที จี ก็เลยเออเอามาขึ้นมา ที จี Tiger ให้มันให้มันให้มัน search ใน Spotify ใน YouTube อะไรให้มันง่ายขึ้นอันนี้คือหลักๆเลยง่ายๆแต่ว่าพอคิดไปคิดมา ที จี มันก็เป็นตัวย่ออะไรนิดนึงครับตั้งไว้ว่ามันคือ towards greatness ครับ towards greatness ก็คือมุ่งหน้าไปถึงความยิ่งใหญ่ที่ผมคิดไว้ คนแรกเลยคือพี่พีทยังกูเนี่ยครับยังกูคือคนแรกที่พาผมเข้ามาในวงการแรปเลย ช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดนะอ่าล็อกดาวน์ไปไหนไม่ได้ไม่ค่อยมีอะไรทำอะไร พี่พีทเขาติดต่อจากทางพ่อทางแม่มาเขาอยากทำเพลงกับคุณพ่อ เพลงชื่อว่าทรงเอนะครับปล่อยมาสักพักแล้ว แต่เขาอยากทำเวอร์ชันใหม่ ทางพ่อทางแม่ก็เสนอว่าเอ้ยอยากลองให้ไทเกอร์ไป feat ไหมอยากอยากลองให้ผมไป feat ไหมเขาก็บอกได้เลยได้เลยผมก็โอ้โหผมก็รู้สึกแบบตื่นเต้นมากยินดีมากไม่เคยไม่เคยแบบเข้าสตูดิโอไปแรปอะไรแบบนี้เลย แต่ก่อนอะผมแค่แรปพิมพ์พิมพ์ในโทรศัพท์เองแรปกับ beat YouTube อะไรแบบเนี้ยกับเพื่อนเล่นๆอะไรแบบเนี้ยฟรีสไตล์กันเล่นๆแต่ไม่เคยแบบเข้าห้องอัดจริงๆสตูดิโอทำเพลงอันนี้ก็คือเป็นจุดแรกที่ผมแบบได้ก้าวหน้าไปก็คือพี่พีทอ่าให้ผมไป feat เพลงทรง A Remix นะครับเจอพี่พีทครั้งแรกคือพี่พีทมาคุยกันที่บ้านที่บ้านพ่อบ้านแม่ครับที่อ่านันทวัน friendly มากครับตอนแรกผมคิดว่าแรปเปอร์ต้องแบบอีโก้หน่อยเอออีโก้หน่อยแบบหยิ่งๆอะไรหน่อยแต่ว่าเขาเข้ามาก็ก็ friendly มากคุยกันแบบโอ้โหสนิทกันง่ายเลย แล้วก็แบบคุยกันแชร์ demo กันอะไรแบบเนี้ยไม่แปลกใจว่าเขารู้จักคนหลายคนเพราะว่าเขาก็คุยเก่งอยู่อะรู้สึกภูมิใจตัวเองได้ทำเพลงนี้ขึ้นมา ได้มีพี่พีทมาช่วยด้วยเพราะพี่พีทยังกูมามา feat ด้วย เพลงนี้คือทำหลังจากทรงเอรีมิกนะครับช่วงนั้นผมฟังฟังแนวนี้บ่อยเขาเรียกว่าแนว drill แนว drill ฮิปฮอปคือ drill แบบ ยู เค drill แบบอังกฤษอะไรแบบนี้ครับแล้วผมก็ชอบ beat ชอบแนวแบบนี้อยู่แล้วเออพอได้ปล่อยออกมารู้สึกว่า เออเราเราก็ทำได้เราก็แต่งได้เรารู้สึกภูมิใจในตัวเองที่ที่ได้ได้ปล่อยมา พวก Bass พวกกลองของเพลง drill อ่ะมันค่อนข้างจะต่างกับฮิปฮอป trap ธรรมดาหน่อยอะมันจะแบบถ้าได้ฟังแนว ยู เค ดูอ่ะผมแนะนำพวกแบบ Central Cee อะไรแบบนี้ฮะแนว ยู เค เนี่ยเขาจะมีเอกลักษณ์ของเขาเลย จะต่างกับแนวอเมริกาเพราะรู้สึกว่ามันเท่ดี ผมว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบแหวกนิดหน่อยอ่ะเพราะว่าแบบผมอยากทำเพลงที่ผมชอบอยู่แล้ว ชอบแนวที่ตัวเองฟังอยู่ที่เราฟังอยู่แล้วในตอนนั้นนะครับ
อ่ะเมาละกูไม่ขับกูนั่งเบาะหลังเหมือนวัดท่าไม้เอ้ย
ช่วงที่ผมปล่อยเพลงแรกๆอ่ะผมมี mindset ที่ว่าว่าแรปมันต้องแบบแก๊งๆหน่อย แก๊งๆแบบอ่าเออมีมีด่านู่นด่านี่บ้างอะไรแบบเนี้ยผมก็เลยทำเบาะหลังกับพาราเนี่ยมันคล้ายๆกันมันอันนี้มัน drill จ๋าทั้งทั้งสองเพลงเลย แล้วมันเป็นเพลงที่แบบแนวด่าแนว diss หน่อยไม่ไม่ได้ diss แรปคนอื่นนะแต่แบบตอนนั้นผมทำอ่ะผมรู้สึกมีความโกรธมีความแบบ negative หน่อย ผมว่าเบาะหลังเป็นเพลงที่แบบผมอารมณ์ไม่ค่อยดีอ่ะแล้วก็ก็ไปไปแรปออกมาแล้ว beat มันก็ drill drill แบบ drill จะจัด drill ยู เค เลย drip drip ก็มีการการด่าอยู่แต่ drip drip แบบผมผมไม่ได้รู้สึกโกรธไม่รู้สึกรู้สึกว่ามัน drip คือการแต่งกายมันเป็นสแลงฝรั่งแปลว่าการแบบแฟชั่น swag อะไรแบบนี้สามเพลงเนี้ยจะเป็นจะมาแนวนี้เลยอะไรแบบนี้
อยากให้ได้ตามกันมา ไม่อยากลั่นวาจา
หัวหมุนเนี่ยมันปล่อยช่วงช่วงเดียวกับเพลงแม้ว่า เริ่มรู้ตัวเองมากขึ้น เริ่มรู้แนวตัวเองมากขึ้น เราไม่ได้แบบแก๊งๆแบบเป็น stereotype ของแรปเปอร์เราไม่ได้ฟิตแบบนั้น เราก็ชอบแรปแต่เราก็เป็นมีแนวของตัวเองในเพลงหัวหมุนอ่ะผมก็จะเอาแนวแบบเจ้าเล่ห์เจ้าเล่ห์เจ้าชู้เจ้าชู้หน่อย มี feel แบบว่าขี้เล่นขี้เล่นกับผู้หญิง เป็นเพลงที่เล่าถึงผู้หญิงอะไรแบบนี้ครับอันนั้นเป็นจุดเปลี่ยนแนวตัวเองของผมอะผมคิดว่านะแม้ว่ารีมิกก็อันนี้ก็ feel แบบ อาร์ แอนด์ บี รักๆจ๋าเลยก็รู้สึกว่าที่จริงเราเราก็ชอบแบบนี้นี่หว่า เราไม่ได้แบบไม่ต้อง hard ไม่ต้องแก๊งอะไรเสมอ เราก็มาแบบนี้ได้ ผมก็ไม่ได้ทิ้งฝั่งนู้นไปนะ แต่ว่าคือแรปมันก็ไม่ได้แค่ เป็นจุดนั้นอย่างเดียวอ่ะมันเล่าได้หลายแบบมันเล่าได้หลายแนว ผมก็คิดว่าจุดเนี้ยจุดหัวหมุนเนี่ยมันเป็นจุดเปลี่ยนของผมเลย เอาเพลง original แมวว่ามาเลย ตัดเป็นช่องว่าง ช่องว่างเนี้ยให้โปรดิวเซอร์ทำทำ beat มา ตอนแรกเขาทำ beat แบบคล้ายๆเพลง original มากเออ Guitar เดียวกันอะไรแบบเนี้ยครับพอมาใส่แรปอะผมว่ามันมันควรมีการเปลี่ยนอะไรนิดหน่อย เพิ่มมิติให้เพลงให้ให้ช่วงนี้มันเป็นอีก section หนึ่งของของเพลงผมเป็นของรีมิกนี้เลย ก็เลยทำทำ beat มาเพิ่มสี่คนเนี่ยก็ก็แรปแรปไปก็ทำ สิบหก บาร์ของตัวเองมา
I don't wanna be your man แล้วเธอจะว่ายังไง
เป็นเพลงที่แหวกแนวที่สุดแล้ว เพราะว่ามันมันมาแนว อาร์ แอนด์ บี เลย แนวคุยกับผู้หญิงเลย มันอัดไว้นานแล้ว ตั้งใจว่าจะทำกับพี่ก๊อฟ Fucking Hero อยู่แล้ว เป็นแนว trap ๆเลยฮิปฮอปฮิปฮอปทำ hook ไว้ให้พี่ก๊อฟแล้วให้เขาฟังแล้ว พอคิดไปมาอยากจะเปลี่ยนแนว อยากจะมาแนวแนวเบาๆแนวช้าๆหน่อย ก็เลยเปลี่ยนแนวมา I want It ผมก็ส่งให้โปรดิวเซอร์แบบว่าเอออยากได้แนวแบบนี้ เขาก็เลยทำ beat แบบนี้ขึ้นมา มีไกด์มานิดหน่อย นี่คือเป็นครั้งแรกที่ผมแบบมีมีคนมามาช่วยแต่งช่วยไกด์เพลงด้วย ซึ่งตอนแรกอะทำมามันช้ากว่านี้นะ ช้าๆแล้วแล้ว feel เมาๆหน่อย smoke weed เมาๆอะไรแบบนี้ครับผมก็เลยแบบ up tempo มานิดนึง ปรับเนื้อให้มันเข้ากับตัวเองมากขึ้นเออแล้วเข้าไปอัด เออรู้สึกว่าออกมาดี คือตอนตอนแรกอัดอะผมรู้สึกว่าลองยากอยู่ เข้าไปซ้ำกับโปรดิวเซอร์หลายรอบอยู่ พอปรับนู่นปรับนี่มา มันก็เออรู้สึกโอเคแล้ว พี่กอบว่างๆเขาก็เข้าไปอัด verse เขาแล้วออกมาโอ้โหเข้ากันได้ดี ออกมาเป็นเพลงก็อืมผมรู้สึกว่าเออออกมาเป็นเพลงที่แบบที่ดีสุดแล้วที่ผมเคยทำมาผมคิดว่า
Girl I don't wanna be your man แล้วเธอจะว่ายังไง
ตอนแรกอ่ะผมผมไม่ได้ตั้งใจมาสมัยเรียนอ่ะผมผมเรียนด้านไฟแนนซ์นะไม่ได้อยากมาด้านศิลปะด้านดนตรีด้านอะไรเลย พออยู่นู่นอ่ะ mindset ผมเริ่มเปลี่ยนไป เริ่มมาชอบด้านนี้ เริ่มมาชอบด้าน art ด้านศิลปะ พอกลับมาไทยอ่ะพ่อก็เพิ่งเริ่มกลับมาทัวร์เป็นการกลับมาทัวร์คอนเสิร์ตจริงจังในรอบแบบน่าจะ สองถึงสาม ปีอะได้ไปฝึกงานเป็นทีมงาน backstage อยากมาดูงาน backstage ก่อน แบบแนวผู้จัดการแนวแบบดูทีมงานแบบว่าเออใช่ข้างหลังเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ยพอได้มาดูข้างหลังอ่ะผมรู้สึกว่าผมเลือกถูกนะที่มาตรงนี้ก่อน เราจะได้ซึมซับว่าข้างหลังมันเป็นยังไง การทำงานแบบนี้มันเป็นยังไง แล้วเราได้ดูเวทีจากข้างหลัง เราได้ดูว่าคนดูมัน react ยังไง คนดู react ยังไงกับกับโชว์นี้ แล้วข้างหลังมัน operate ยังไงอะไรแบบนี้ครับพอได้ซึมซับตรงนี้เสร็จมีงานหนึ่งอยากจะลองขึ้นเวทีบ้าง ผมก็เลยขอพ่อแจมเพลงหนึ่งที่ผมแจมชื่อว่าเพลงจ๋า เพลงนี้เป็นเพลงที่คุณพ่อ feat กับพี่ขันไทเทเนียม แล้วผมอะไปแกะท่อนแรปของพี่ขันมา ผมก็บอกพ่อว่าพ่อผมขอ feat ขอขอขึ้นไปแจมสักท่อนหนึ่งนะ พ่อบอกว่าอ้าวลูกพร้อมเหรอ แกะมาแล้วเหรออะไรแบบเนี้ย พร้อมหรือเปล่า ผมก็ในใจมันก็ไม่ได้พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ผมจำได้เลยว่างานนี้งานแรกคือที่เวียงจันทร์ครับ รู้สึกว่าอยากจะอยากจะลองขึ้นเวที ผมก็ขึ้นไปไป cover ท่อนพี่ขันไทเทเนียม มีสะดุดบ้าง มีไม่ไม่ได้ perfect อะคือแบบ ตื่นเต้นมากรู้สึกตื่นเต้นมากแบบพอหลังจากขึ้นเวทีนั้นอะผมก็ได้ขึ้นเวทีต่อไปกับพ่อด้วยแต่ไป feat แค่เพลงนี้เพลงเดียวนะพอพอได้ได้ประสบการณ์เรื่อยๆผมก็รู้สึกว่าเริ่มมั่นใจในในการขึ้นเวทีแล้วมันมีช่วงที่ปลดล็อกดาวน์นิดหน่อยมีอ่าไปงานแบบงานเลี้ยงภายในงานบ้านคน สิบถึงสามสิบ คนอะไรแบบนี้ชิลๆกันอะไรแบบนี้ช่วงเนี้ยก็เป็นช่วงที่ผมแบบเริ่มอยากจะมีวงของตัวเองเริ่มแบบมีโชว์ของตัวเองผมก็เลยเอาเพื่อนๆมามาฝึกกันเล่นๆครับฝึกห้องซ้อมกันมือ Guitar มือกลองมือ Keyboard มือ Bass อะไรแบบนี้ครับวันไหนมีโอกาสไปขึ้นเวทีเล็กๆกับพ่องานงานเล็กๆก็ขึ้นไปเล่นสักแบบสามเพลงอะไรแบบเนี้ยพอมันเริ่มลงตัวเราเริ่มมั่นใจมากขึ้นตอนนั้นผมแบบไม่มั่นใจในตัวเองมากๆกับการขึ้นเวทีอ่ะผมรู้สึกว่าพลังมันไม่ไม่ได้เลยมันก็เป็นการเรียนรู้ของเรานะมันก็เป็นการคือถ้าผมไม่ได้ไปในจุดนั้นอ่ะมันก็มาจุดนี้ไม่ได้หรอกจนกระทั่งมันเริ่มปลดโควิดจริงๆละเริ่มได้รับงานจริงจังละพอได้เริ่มรับงานจริงจังผมก็เล่นกับวงเป็นแพ็ควงเปิดชื่อว่าวง แอล บี ครับเล่นกับพี่ๆอีกสี่คนวงเปิดนี่ก็เล่นเปิดก่อนชั่วโมงหนึ่งก่อนที่วงคุณพ่อเสกโลโซหรือไม่ก็วงโลโซสามชิ้นขึ้นใช่ป่ะครับตอนเล่นวงเปิดเนี่ยมันเป็นอีกแนวหนึ่งตอนตอนที่ฝึกเล่นอะมันเป็นแบบแนวที่ซีเรียสที่แบบจริงจังมากขึ้นแล้วเพราะมันเป็นการรับงานจริงจังการรับงานตามร้านตามนู่นตามนี่จริงจังแล้วมันไม่ใช่แบบเอองานเล็กๆละคือเราก็ต้องแบบซีเรียสในการพัฒนาตัวเองไปฝึกมากขึ้นไปทำในทำนู่นทำนี่มากขึ้นอยู่กับวง แอล บี เนี่ยมาประมาณสองปีกว่าละผมก็รู้สึกว่าเออเราเข้ากันได้ดีมากไม่ได้เครียดอะไรละกับการขึ้นเวทีเรารู้สึกว่าเรา enjoy กับงานนี้แล้ว
ต้องขอโทษทีผมไม่ดี My fit clean go drip drip This shit lean go sip sip.
เป็นศิลปินผมว่าก็ต้องตื่นสายว่า เช้าสุดอะประมาณ สิบเอ็ดโมงถ้าไม่ตั้งนาฬิกาปลุกนะประมาณ สิบเอ็ดโมงครับแต่เรื่องว่างๆคือแบบดูทีวีชอบเล่นเกมแล้วชอบไปฟิตเนสวนประมาณเนี้ยถ้าว่างๆนะครับถ้าวันไหนมีคอนเสิร์ตอะก็ต้องเตรียมตามเวลาคอนเสิร์ตเตรียมเดินทางอะไรแบบนี้ครับใช่ก็คนละ feel ที่จริงผมดูหมดนะดูซีรีส์ดูอนิเมะดูหนังผมดูซีรีส์ฝรั่งอนิเมะก็ดูแต่ไม่ค่อยบ่อยหลักๆเลยผมชอบดูมวยปล้ำมากเป็น เอฟ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี มากเลยครับผมเพิ่งไปดูที่อังกฤษมาเนี่ยไปดูสดๆเลยรู้สึกโอ้โหประมาณสิบสี่ครั้งเลย <laughs> สนุกมากครับคือชอบชอบมวยปล้ำมากตัว main ตอนนี้ชื่อว่าโคดี้โรสครับไอ้พวกตัวดีๆอ่ะในมวยปล้ำผมชอบมากตอนเด็กผมก็ชอบจอห์นซีน่ามากอยากเป็นจอห์นซีน่ามากๆอ่ะอันนั้นใช่ใช่อันนั้นฮีโร่ของผมเลยเข็มขัดหมุนผมก็เคยมีนะของเล่นอ่ะไปสั่งมา
My fit clean go drip drip. This shit lean go sip sip.
คือผมไม่ได้มีร้านอาหารโปรดนะครับแต่ว่าคือร้านอาหารที่ผมแบบจดจำได้มาตั้งแต่เด็กก็คือชื่อร้านแอนโทนิโอร้านอิตาเลียนนะครับร้านเนี้ยเป็นร้านที่พ่อพาไปตั้งแต่เด็กเลยสนิทกับเจ้าของร้านมันเป็นบ้านมันเป็นบ้านแล้วเขาทำเป็นร้านอาหารหรืออะไรตอนตอนนี้ดังมากชอบแนวอิตาเลียนอ่ะผมแนะนำร้านนี้ครับผมชอบกิน ribeye steak medium rare Truffle Ravioli ของร้านเนี้ยอร่อยมาก
My fit clean, go drip drip. This shit lean, go sip sip.
ผมชอบแมนซิตี้ครับ ใช่ แต่อาร์เซนอลก็อยู่ในใจนะ เพราะว่าพ่อชอบ พ่อพาไปดูอาร์เซนอลตั้งแต่เด็ก สมัยมันอ่าทีมอยู่ไฮเบอรี่อ่ะ ผมเคยไปดูแมนซิตี้เล่นสมัยทักษิณเลยอ่ะ <laughs> สมัยชอบแมนซิตี้จริงๆ ตอนรุ่นอาเกโรอ่ะ เพราะสมัยนั้นเป็นสมัยที่ผมเพิ่งมาดูบอลจริงจัง เออชอบแมนซิตี้เลย ชอบตั้งแต่ตอนนั้น
Passion make it happen ไม่ได้ตามเพื่อน like it's fashion กูก็อยากเล่นคอน
ชอบไปที่ที่มันธรรมชาติ ล่าสุดผมก็ไปเดินเขาเดินอะไรมา <laughs> ไปเดินคนเดียวเลยนะหกเจ็ดชั่วโมงเลยนะ hiking trekking อะไรแบบเนี้ยครับ เดินขึ้นเขาเดินเดินยาวๆนะครับผมชอบมาก ล่าสุดผมไปอังกฤษมา ชื่อว่าเมืองซีฟอร์ดมีทางเดินขึ้นเขาขึ้นเขาเจ็ดลูก ระยะทางประมาณ ยี่สิบ โล มันมันสงบมาก
Make it happen ไม่ได้ตามเพื่อน like it's fashion กูก็อยากเล่นคอน
ไม่สุดนะ ผมเป็นคนออกน้อยกับเพื่อนๆอ่ะดื่มน้อยกับเพื่อน แต่คอแข็งนะ
เมื่อคืน just one night stand ไม่อยากจะมีปัญหา
มีคอนเสิร์ตของตัวเอง คิดว่าเรายังเติบโตได้เยอะกว่านี้มาก ถ้าผมถึงจุดที่แบบจัดคอนเสิร์ตตัวเองได้อะจัดเป็นงานตัวเองเลยนะถ้ามีคนเข้ามาดูอะผมจะรู้สึกประสบความสำเร็จระดับที่มันมันสูงถึงที่ที่เราแบบอยากอยากมาแล้ว
One night stand ไม่อยากจะมีปัญหากับใคร
ผมเล่น ไอ จี ครับ ก็คือ TGTIGER เนี่ยครับ ผลงานผมปล่อยทุก streaming platform ครับ YouTube Apple Music Spotify ทุกที่เลยครับ เพลงล่าสุด โอ เอ็น เอส ครับ เพลงต่อไปชื่อว่า ยี่สิบสี่ สามร้อยหกสิบห้า ยี่สิบสี่ สามร้อยหกสิบห้า นะครับ หวังว่าจะติดตามกันต่อไปนะครับ ทั้งผม ทั้งคุณพ่อ ทั้งครอบครัว ขอบคุณมากนะครับ The Guitar Mag Music Inspiration Magazine. Thank you.
Somewhere I'ma need that flick. One day you gonna need this shit, cause I'ma be in your greatest hits. Bitch said, ay, uh, don't wanna smoke, you gon' regret this.